ก็สวัสดีครับวันนี้ผมก็จะมาสอนเทคนิคยิงหัวระยะประชิดในแพทใหม่นี้นะครับแล้วก็จะมาบอกวิธีการวางเป้าแล้วก็ตั้งค่าในเกมด้วยนะครับแล้วก็สำหรับใครที่ยังไม่รู้เทคนิคหรืออยากรู้เทคนิคเพิ่มเติมผมก็อย่าลืมฝากไปชมคลิปผมผมให้จบด้วยนะครับและที่สำคัญอย่าลืมฝากทุกคนช่วยกันกดไลค์คลิปนี้ด้วยครับฝากด้วยนะครับ
ก็สวัสดีครับวันนี้ผมก็จะมาสุ่มเพชร Free Fire ในเว็บ สิบ บาทนะครับ ก็อย่างแรกเลยให้เราคลิกเข้าสู่ระบบก่อนนะ ก็จะเข้าสู่ระบบด้วย Facebook นะครับทุกคนนะ โอเค แต่ก่อนที่จะไปสุ่มนะครับ ก็จะมาทำการเติมเงินก่อนนะครับทุกคนนะ โอเค ก็จะเติมเงินทาง True Wallet นะครับ ก็ให้เราโอนไปตามชื่อนี้นะครับ เบอร์ wallet นี้นะครับ ถ้าเราโอนเสร็จให้ก๊อปเลขอ้างอิงในสลิปมาวางไว้ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะไปโอนแล้วก็ก๊อปเลขอ้างอิงมาวางตรงนี้ให้ดูนะ นี่นะครับ หลังจากที่โอนเสร็จแล้วก็ก๊อปเลขอ้างอิงมาวางไว้อย่างนี้นะครับทุกคนนะ โอเค ก็กดยืนยันการทำรายการไปเลยนะครับ ระบบกำลังตรวจสอบนะครับ รอแป๊บหนึ่งนะครับ โอเค นี่นะครับ ก็เสร็จสิ้นนะครับทุกคนนะ ก็คลิกเข้าไปที่เมนูแล้วก็หน้าแรกเลยนะครับ โอเค ก็ตอนนี้เครดิตก็มีอยู่ร้อยบาทนะครับทุกคนนะ หลังจากนั้นให้ทุกคนคลิกคำว่าสุ่มของรางวัลนะครับ โอเค คลิกเข้าไปเลย แล้วก็วันนี้ก็จะมาสุ่มเพชร Free Fire นะครับ ก็จะมีแบบสุ่มบัตร Garena สุ่มบัตร TrueMoney มากมายนะครับ แต่ผมจะเลือกเป็นสุ่มเพชร Free Fire นะครับทุกคนนะ อันนี้นะครับ คลิกเข้าไปเลยปึ๊บ โอเคนะครับ หลังจากที่เราคลิกเข้ามาแล้วก็ให้เราใส่ ยู ไอ ดี ในเกมของเรานะครับ พอเราแบบลุ้นได้มันเพชรมันจะเข้าในเกมอัตโนมัตินะครับทุกคนนะ โอเค ก็จะใส่ไว้เลยนะครับทุกคนนะ โอเค แล้วก็กดคลิกเข้าสู่ระบบเลยนะครับปึ๊บ มาเดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับว่าเราจะได้ท่าปักธงหรือว่าได้เพชรนะครับทุกคนนะ ก็สุ่มครั้งละสิบเครดิตนะครับ โอเค มาเริ่มสุ่มกันเลยปึ๊บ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 เฮ้ยเฮ้ยสามสิบสี่เพชรด้วยเวยรอบแรกก็ได้เหรอวะเว้ยไปครั้งที่สองปึ๊บปึ๊บเฮ้ย ก็ได้อยู่นะเว้ย ถือว่าแบบได้กำไรแล้ว โอเคหมุนต่อ เอ้ย ไม่ได้อีกแล้ว โอเคนะครับ ตอนนี้เครดิตของพี่ก็หมดแล้วนะ เดี๋ยวเรามาดูของรางวัลที่เราจะได้นะครับทุกคนนะ คลิกคำว่าดูของรางวัลนะครับปึ๊บ ก็จะมีประมาณนี้นะทุกคนนะ ก็เดี๋ยวเราไปดูในเกมนะครับว่าเพชรมันจะเข้าจริงไหมครับทุกคนนะ โอเค เดี๋ยวเราขอวาร์ปไปก่อนเลยแล้วกัน นี่นะครับเพชรก็ได้ทำการเข้าไปที่เรียบร้อยนะครับ ก็สำหรับใครที่อยากสุ่มนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ด้านล่างคลิปนะครับ ก็อย่าลืมฝากเว็บสิบบาทดีๆกันด้วยนะครับ อย่าลืมไปสุ่มกันเยอะๆนะครับ ทุกคนนะฝากด้วยนะครับ
Time to slice and dice.
แต่ก่อนที่จะไปสอนนะครับผมก็จะมาพูดในเรื่องตั้งค่าในเกมกันอีกเช่นเคยนะครับก็สำหรับตั้งค่าในเกมนะครับการตอบสนองนะครับเครื่องผมจะใช้เป็น iPhone เจ็ด plus นะครับมองรอบๆผมก็จะปรับอยู่ที่ร้อยนะครับหรือว่าโทรศัพท์ใครแบบสเปคต่ำๆนะครับผมแนะนำให้ปรับร้อยเลยนะครับทุกคนนะมันจะลากหัวได้ง่ายแล้วก็หันซ้ายหันขวาได้เร็วนะครับโอเคก็แรกๆก็จะไม่ถนัดนะครับผมแนะนำให้ปรับร้อยเลยนะครับหลังๆไปมันก็จะถนัดเองนะครับโอเคแล้วก็การควบคุมปุ่มยิงนะครับปุ่มยิงของผมก็จะตั้งอยู่ที่ประมาณเจ็ดสิบสี่นะครับหรือว่าใครเอาไปปรับตามเลยก็ได้นะครับโอเคก็ สำหรับในเรื่องของกราฟิกนะครับ กราฟิกผมก็จะตั้งอยู่ที่เป็นมาตรฐานนะครับ แล้วก็ frame rate ทั่วไปนะครับ ถามว่า iPhone ทำไมเปิดขั้นสูงไม่ได้นะครับ คือเวลาผมเปิดขั้นสูงแล้วผมเล่นไปแล้วเครื่องมันร้อนนะครับ ทุกคนนะ มันก็จะทำให้เครื่องหน่วงและเครื่อง lag นะครับ ก็สำหรับใครที่แบบสเปคต่ำๆนะครับ ก็แนะนำให้ปรับแบบผมเลยนะครับ หรือว่าเล่นแล้วยังร้อนนะครับ ผมแนะนำให้เปิดราบลื่นแล้วก็ frame rate ขั้นสูงนะครับ โอเค หรือว่าใครแบบไหวนะครับ เครื่องใครแบบไหวผมแนะนำให้เปิดเป็นมาตรฐานแล้วก็ frame rate ขั้นสูงนะครับ หรือว่าเล่นแล้วยังร้อนนะครับ ผมแนะนำให้เปิดทั่วไปนะ หรือว่าใครแบบสเปคแรงๆก็แนะนำให้เปิดขั้นสูงให้หมดเลยนะครับ โอเค ก็จะมีประมาณนี้นะครับสำหรับตั้งค่าในเกมนะครับ เดี๋ยวเราไปสอนกันในเกมกันเลยนะครับ ทุกคนนะ เอาละครับ ก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมอีกครั้งนะครับ ก็วันนี้ก็จะมาสอนเทคนิคยิงหัวระยะประชิดในแพทใหม่นี้นะครับ ก็อันดับแรกให้หาปืนมาสักสองกระบอกนะครับ ก็จะเป็นของลูกซองควงแล้วก็ Desert นะครับ วันนี้ก็โอเคมา ก็สำหรับวิธีการยิงนะครับ มันก็จะมีอยู่สองแบบนะครับ ที่ใช้ในตอนนี้นะครับ ที่ผมใช้ในตอนนี้นะ ก็จะเป็นแบบ เทคนิคแรกกันก่อนเลยนะครับ โอเค ก็สำหรับวิธีการวางเป้านะครับ ให้เราวางเป้าไว้บนหัวนะครับ แล้วก็ ให้เราทำการลากลงลากขึ้นนะครับ อันนี้คือเราถ้าเราลากช้ามันจะติดตัวนะครับ ให้เราทำแบบเร็วๆนะครับ มันจะติดหัวนะครับ อันนี้นะ แบบปึ๊บ เห็นไหม ทำแบบเร็วๆมันก็จะติดหัวนะครับ แต่ว่าถ้าเราทำแรงเกินไปนะครับ มันก็จะเลยหัวแบบนี้ แบบนี้นะ เฮ้ย ทำไมมันติดตัวจังเลยวะ เอ้ย ติดหัวจังเลยวะ ปึ๊บ นี่นะครับ ก็ให้เราทำการลากแบบเร็วๆนะครับ มันจะติดแบบติดหัว เปอร์เซ็นต์ที่เราจะติดหัวมากที่สุดนะครับ มันจะไม่แบบโดนตัวนะครับ ถ้าเราทำทำเร็วนะ แต่แต่ถ้าเราทำช้ามันก็จะติดติดตัวนะครับ ทุกคนนะ นี่นะ คือผมแบบลากแบบช้าๆ มันก็จะติดตัวแบบนี้นะ แต่สมมุติว่าลากแบบเร็วๆนะครับ ลากลงลากขึ้นแบบเร็วๆนะครับ มันก็จะติดหัว นี่นะ โอเค นี่นะครับ ทุกคนนะ แล้วก็อีกแบบหนึ่งนะครับ ทุกคนนะ ก็ให้เราทำการแบบวางเป้าแบบ อยู่ประมาณนี้นะ แล้วก็ลากแบบเป็นตัว J นะครับ ทุกคนนะ ลากแบบเป็นตัว J นะครับ ลากแบบนี้นะ ทุกคนนะ ลากแบบนี้นะ โอเค นี่นะครับ ปึ๊บ วางเป้าได้ประมาณแบบนี้ แล้วก็ลากแบบตัว J นี่นะครับ ทุกคนนะ โอเคนะครับ ปึ๊บ มันก็จะติดหัวนะครับ นี่นะครับทุกคนนะก็ลองเอาไปฝึกกันดูนะครับสำหรับลูกซองควงนะครับเดี๋ยวเรามาดูของปืน Desert กันบ้างนะครับทุกคนนะก็สำหรับปืน Desert ก็ให้เราทำการแบบวางเป้าเหมือนกันเลยนะครับ ก็ให้เราทำการลากลงลากขึ้นนะครับอันนี้คือแบบ พยายามแบบกระตุกแบบแรงๆนะครับลากลงลากขึ้นนะสำหรับปืน Desert นะแบบนี้นะ แบบเป้ามันจะล็อกตัวนะครับถ้าเป็นปืน Desert นะ ปึ๊บ นี่นะ พยายามแบบกระตุกเอานะครับทุกคนนะกระตุกแบบเร็วๆนะครับ นี่นะ ปึ๊บ นี่นะครับทุกคนนะ กระตุกแบบลากลงลากขึ้นนะครับ พยายามแบบกดกลางปุ่มยิงด้วยนะครับทุกคนนะเออที่สำคัญอย่าลืมกดกลางปุ่มยิงนะ ปึ๊บ นี่นะครับติดหัวนะครับทุกคนนะแล้วก็อีกแบบหนึ่งก็ให้เราทำการวางเป้าแบบเหมือนกันเลยนะครับสำหรับ อีกแบบหนึ่งนะก็จะเป็น แบบสูตรตัว J นะแบบนี้นะ ปึ๊บวางเป้าได้แล้วก็ลากขึ้นแบบนี้ โอเคก็จะลากแบบเฉียงๆเหมือนกันเลยนะครับ นี่นะ มันก็จะติดหัวนะครับทุกคนนะ ก็ถ้าใกล้มากกว่านี้ผมว่าแบบมันจะแบบโดนยากนะครับทุกคนนะ ก็ประมาณประมาณนี้ก็แบบระยะจูบแล้วนะครับทุกคนโอเค นี่นะครับลากเอาแบบเฉียงๆนะครับวางเป้าได้ประมาณนี้ก็ลากเอาแบบเฉียงๆ โอเค ก็จะมีประมาณนี้นะครับทุกคนนะก็ลองเอาไปฝึกกันดูนะครับถ้าเป็นยังไงก็อย่าลืมมาคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปผมนะครับ ก็สำหรับใครที่ยังไม่ได้กดไลค์หรือว่ากดติดตามนะครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ไปก่อนละครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ